สวัสดีทุกคนมาเจอกันเช้าๆนะ ปกติแล้วมดไม่ได้ตื่นเช้านะคะ ตอนนี้ที่บ้านป้าโอ๊ตเนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีป้าโอ๊ตมีนัดกับน้องคนเก่งคนหนึ่งนะคะโอ๊ตรู้จักน้องคนนี้จากน้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวที่ฝึกภาษาอังกฤษกับโอ๊ตอยู่บ่อยๆ ถ้าใครได้ดูช่องโอ๊ตก็น่าจะคุ้นเคยกันบ้างแต่ถ้าใครไม่ได้ดูนะ เข้าไปหาดูน้องเหมียวนะคะ วันนี้เนี่ยน้องก็มาเป็นแขกรับเชิญในช่องนะคะ เดี๋ยวโบจะโทรหาเขาแล้วเราคุยกับเขาเรื่องทักษะภาษาอังกฤษแล้วเขาเป็นยังไงทำยังไงอะนะ น้องเขาเก่ง grammar นะคะโบก็เลยเข้าไปในกลุ่มที่เหมียวแนะนำเนี่ยแหละ น้องเขาเป็นแอดมินนะคะ อยู่ใน Facebook แล้วโบก็ชวนเขาเข้ามาในกลุ่มฝึกพูดของโบเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเขาจะอยากทำกิจกรรมในกลุ่มกับโบแค่ไหนยังไง คือโบไม่ได้บังคับใครในกลุ่มอะนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวโบโทรคุยกับน้องเขาแล้วก็รู้จักน้องเขากันนะคะ ฮัล
พี่โอ๊ต
โหล สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ทุกคนน้องมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะโบรู้จักน้องเพราะเพราะว่าเหมียวเขาแนะนำให้เข้าไปในกลุ่มนะคะ
สวัสดีไหม อืม
น้องชื่อนุ่มนะ น้องชื่อนุ่ม
ก็อย่าไม่ <chuckles> ค่ะ
เอ่อ แต่ว่า เวลาเขาเขียนภาษาอังกฤษเขาจะเขียนเป็น N U M E ก็จะเรียกเป็นนูเม่
เออ
นูเม่ อย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เออนูเม่
ใช่เรียกหนูแม่ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่โอ๊ตอะเห็นไปไปอ่านที่เขาคุยกันในในแบบ Facebook เขาเขาเรียกนุ่มกันไง คนที่เขารู้รู้จักก็เลย
<chuckles>
พอเรียกนุ่มมาตลอดมันก็เลยติดปากไปแล้วนะ
อืม
จากที่รู้
หนูแม่ก็ได้หนูแม่สามีเรียกหนูแม่ค่ะ
อ่ะ สามีเรียกนูเม่ อ้าวยังไม่ได้ถามเลยเขาเฉลยแล้วนะ
<chuckles> อ๋อตอบไปแล้วอ่ะแย่จังเลย
มีสามี
<chuckles>
เพราะฉะนั้นมีสามีเนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ
อยู่ที่ไหน อยู่ประเทศอังกฤษ อ่ะเรารู้มาว่าก่อนหน้า
แดนที่ดีค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ได้ไปเรียนที่ไหน
อ๋อก่อนหน้าที่จะย้ายมาที่อังกฤษก็ไปเรียนภาษาเนี่ยค่ะไปเรียน TOEFL class ก็คือไป take course เรียนภาษาที่อเมริกาที่ซานฟรานซิสโกไม่รู้พี่โอ๊ตเคยไปซานฟรานหรือยัง
กี่เดือน กี่นานแค่นานแค่ไหนคะ น่าจะเคย น่าจะเคยไปเดินสะพานมานิดหน่อยเอ่อ
น่าจะเคยใช่ไหม <chuckles>
ไปผ่าน
เป็นเมืองที่สวยสดงดงามมากประชาชนแบบว่า friendly สุดๆ
ๆค่ะ
native speaker แบบใจดีมาก
ไปเรียน
ค่ะก็ได้เรียนภาษาจากที่นั่น
มาเรียนนานแค่ไหนคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งก็น่าจะได้ ได้วิธีการพูดแบบอเมริกันพอสมควร
ตอนแรกอะอเมริกันมากเลยรู้สึกว่าอาจารย์ก็ทักว่าเออ your accent ก็คือไปทางอเมริกันแล้วแต่พอย้ายมาอังกฤษก็คือมันมันมันก็ต้องแบบยังไงอะต้องปรับตัวอืมก็เลยทิ้งอเมริกันไปเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอยากจะ อยากจะให้เล่าให้ทุกคนฟังหน่อย เพราะว่าอันนี้จะเป็นลักษณะที่แตกต่างจากแขกที่เคยมาคุย เพราะแขกที่เคยมาคุยเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จักคนที่อยู่อเมริกา แล้วก็น้องที่มีสามีเป็นอเมริกันแต่อยู่ที่ประเทศอื่น
อ๋อโอเค
แล้ว ก็มีน้องบางคนเขาก็จะยึดสำเนียงใดสำเนียงเดียวอย่างงี้ประเทศใดประเทศเดียวบางคนก็ไม่ได้เป็นสามีเขาก็เป็นแบบชาวต่างชาติที่ไม่ได้ไม่ใช่อังกฤษและอเมริกันเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทีนี้ของเราเนี่ย
อืมอืมอืม อ่าไม่ใช่ native ใช่ไหม อืม อืม
เจอปัญหาอะไร
หมายถึงตอนมาอยู่อังกฤษเหรอพี่โอ๊ต
อ่าคือเรื่องภาษาเนี่ยเพราะเราเราไปอยู่คนละประเทศแล้วมันภาษาพูดใช้ไม่เหมือนกันเลยเออ
ใช่ใช่ อย่างแรกอ่าอย่างแรกก็ง่ายๆเลยทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละสำเนียงอังกฤษกับสำเนียงอเมริกันสำเนียงอเมริกันคือเราเจอทุกที่เลยใช่ไหมทีวีหนัง ไม่ว่าเราจะดูหนังอะไรฮอลลีวูดนี่ก็อเมริกันหมดเลยหนังอังกฤษจะน้อยมากแต่พอมาอังกฤษเนี่ยสำเนียงก็คือแบบแทบจะฟังผิวเผินนี่คนละภาษาเลยอะไม่คิดว่าเป็นภาษาอังกฤษอะสำเนียงอังกฤษจริงๆอะค่ะ ก็เลยต้องมาเริ่มฟังสำเนียงอังกฤษใหม่เริ่มต้นเหมือน practice listening ใหม่หมดเลยอะคือแบบ ต้อง start อะไรอะ บี บี ซี ก็ต้องเปิดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบ ชินกับสำเนียงนั้นนะคะมันก็เลย
แล้วพูดอ่ะแล้วการพูดอ่ะ
เหมือน train ตัวเองใหม่เลยอะ
เออแล้วการพูดของเราอ่ะ
การพูดก็สไตล์การพูดต่างกันอังกฤษกับอเมริกันเนี่ย อังกฤษจะมีความแบบว่า ยังไงอะสุขุมนุ่มลึกกว่าสไตล์การพูดเขาจะค่อยๆเนิบๆช้าๆมันจะตามสไตล์คนอังกฤษ
แล้วแล้วแล้วตัวเราอ่ะ ตัวเราอ่ะพูดได้ไหมอ่ะตอนเนี้ยตอนนี้อยู่อังกฤษมากี่ปีแล้ว
สไตล์อังกฤษเหรอก็ ถ้าเกิดจะทำก็ทำได้แต่ว่าก็มันรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวเองอ่ะเราก็เลยแบบเออเราไม่
อ๋อ
stick กับสำเนียงไหนสำเนียงหนึ่งเราก็คิดว่าเออสำเนียงตัวเองดีที่สุดอย่างที่พี่โอ๊ตพูดในคลิปหลายๆคลิปอ่ะเออเหมือนกันคิดเหมือนกันเลยสำหรับคนที่เรียนภาษามานานๆแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าสำเนียงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบมีสำเนียงที่สวยสดงดงามเหมือนชาวบริติชหรืออเมริกัน
คือคนที่นั่นเขาก็ฟังเรารู้เรื่องใช่ไหมไม่ว่าเราจะออกมาแบบสำเนียงแบบไหนยังไง
ใช่ใช่ ใช่ สำเนียงไม่สำคัญสำคัญคือ pronunciation คือเรารู้ว่าตรงไหน up and down intonation pronunciation แค่นั้นเองจะสำเนียงไทยสำเนียงอะไรไม่สำคัญเลย
แล้ว แล้วคำศัพท์อย่างวิธีการพูดหลายๆอย่างเงี้ยอังกฤษกับอเมริกันมันไม่เหมือนกันถ้าเราไปพูดแบบ
ใช่ใช่ใช่
แบบแบบอเมริกันกับคนอังกฤษเขาจะรู้ไหม
พูดแบบอเมริกันกับคนอังกฤษโอ้ยคนอังกฤษเข้าใจเพราะว่าคนอังกฤษดูหนังอเมริกันค่ะเพราะว่าอังกฤษมันไม่ค่อยมีหนังไงเขาผลิตหนังน้อยมากอ่ะคือแบบน้อยจริง
เออ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือไม่ต้องไม่ต้องสนใจเลยว่าจะพูดภาษาอังกฤษยังไงคือถ้าเรารู้แบบไหนก็พูดแบบนั้นไป
ๆไม่ต้อง พูดให้ถูกพูดให้ถูกอย่างแรกคือพูดให้ถูก ออกเสียงให้ชัด pronunciation กับ accent เนี่ยคือต้องแยกกันให้ชัดเจนเลย มี accent กับ pronunciation สมมุติ pronunciation ผิดเราจะ fake accent ให้มันเป๊ะแต่เราสมมุติเสียงอะสมมุติอะยกตัวอย่างคำง่ายๆคำว่าอะไรดีอ่า procedure คำนี้ยากไปไหมพี่โอ๊ต
ไม่เป็นไรไม่ยากทุกคนเก่งฮะทุกคนเก่ง
procedure อ่าทุกคนเก่งนะโอ้ยไม่เอาอะยากไปหรือเปล่าวะเอาใหม่อ่ อ่าคำว่าอะไรดีอะ
คำว่ารีสอร์ท
resource อ่า resource ใช่ไหม
อ่า รีสอร์ท
resource อย่างเงี้ยเราจะ stress ที่คำหลังถูกไหมถ้าเกิดเราออกเสียงเรา Pronounciation เราไม่เราไม่เป๊ะเราอาจจะออกว่า resource อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือมีปัญหาแหละ
เขาไม่เข้าใจเหรอเขาเขาเดาไม่ได้เหรอ
อย่างเช่นเขาไม่ มันอาจจะทำให้เขาใช้ความพยายามเยอะไงแล้วเขาถ้าคนไม่มีความพยายามเขาก็จะแบบเอ้ยเธอพูดอะไรอ่ะไม่ฉันไม่ได้ไม่ไม่อยากที่จะพยายามมันก็มีคนหลายกลุ่มใช่ไหมล่ะพี่
อ่า ใช่ คือฝรั่งเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่เหมือนกันเพื่อเคยคุยไว้แล้วนะ
ทางที่ดีก็คือ
ถ้าใครได้ไปฟังนะอ่า
ใช่ไม่ใช่ว่าฝรั่งจะ nice ทุกคนนะ
ฝรั่งบางคนก็ก็นิสัยไม่ค่อยจะจะอยากจะรู้จักคนใหม่ๆอย่างเราอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่โอ้ยโดยเฉพาะฝรั่งอังกฤษเขาไม่ใช่แบบว่า open เหมือนอเมริกันนะอเมริกันนี่คือพอเห็นเอเชียนี่คือวิ่งเข้าใส่เลยอะคือเขาคุ้นชินกับคนเอเชียกับ
ก็คือก็คือส่วนตัวแล้วคือนุ่มจะชอบอเมริกันมากกว่า
คนต่างชาตินะ ไม่ได้พูดนะเนี่ยพี่โอ๊ตพูดเองนะเนี่ย <laughs>
<laughs> คือหมายถึงชอบชอบในส่วนของการผ่อนคลาย
ก็คือตอนอยู่อเมริกา ตอน
เอ๊ะแล้วไปได้สามีอังกฤษยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ตอนอยู่อเมริกามันมีความสุขมาก
<laughs> อันนี้แซวอันนี้แซว
เออ
<laughs> อ่ะ
เออว่ะ
โอเคแล้ว
มันมันต่างกันพี่โอ๊ตมันต่างกันจริงๆบอกไม่ได้หรอกว่าชอบอันไหนมากกว่ากันอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะถ้าให้เล่ายาวเลย
อืม เออ โอเคแต่เราแต่เราก็เป็นประสบการณ์ไงเพราะเราได้ได้ไปอยู่ในสองประเทศเนาะอ่ะคราวนี้
ใช่ใช่
คราวนี้จะถามอีกนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้คุยกันยืนยาวคือตอนที่อยู่ไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่ก่อนไหมอย่างพี่โอ๊ตอะพี่โอ๊ตชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่พี่โอ๊ตเริ่มเรียนตอนป
อืม
ห้าตั้งแต่นั้นมาแบบ
โอ้โห
คือพี่ คือพี่โอ๊ตจะไม่มีปัญหาคือพอรู้จักภาษาอังกฤษปุ๊บพี่โอ๊ตชอบภาษาเลยคือภาษาอะไรก็ได้แล้วแล้วแล้วเคยคิดว่าฉันน่ะอยากจะได้ทุกภาษาเลยแต่พอเริ่มเรียนจริงๆแล้วมันไม่ง่ายไงก็เลยอะเอาภาษาที่มันใกล้ตัวที่สุดคือภาษาอังกฤษเพราะเราเรียนในโรงเรียนไงคือถูกผิดไม่รู้อ่ะก็ให้พูดแล้วโชคดีตรงที่ที่บ้านอ่ะมีคนพูดด้วย
อืม อืม ใครอ่ะ
เออพ่อพ่อ
เออพ่อพี่โอ๊ตภาษาอังกฤษเก่งเหรอ
อ่าพ่อพูดได้เขาพูดได้ไม่รู้หรอกเก่งไม่เก่งคือตอนนั้นเราไม่รู้เราเป็นเด็กพอเราเริ่มเรียนเราก็แบบอยากพูดไง
เอ้ยดีอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืม
แล้วสำหรับตัวนุ่นอ่ะเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเขาจะแบบพื้นฐานคือหนูเกลียดภาษาอังกฤษแต่ว่าหนูต้องมาเรียนเพราะว่าหนูต้องทำงานอย่างนี้เขาก็เลยเขาก็เลยมาหาพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตก็ต้องถามก่อนว่าผมไม่เน้น
อืม อืม
grammar นะเพราะเน้นพูดอย่างนี้บอกเออหนูเอาแค่พูดแล้วพี่โอ๊ตแต่ grammar เพื่อจะให้พื้นฐานแต่ของนุ่มเนี่ยนุ่มนุ่มจะรู้ลึกหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
อันนี้โอเคอันนี้ดีอ่าแต่แต่ว่าส่วนตัวอยากรู้ก่อนว่าตอนอยู่ไทยเลยอ่ะเออพื้นฐานภาษาอังกฤษดีไหมชอบไหมหรือไปชอบตอนไหนหรือยังไง
ก็ อืม พื้น background เป็นยังไงใช่ไหม อืม อืมอืมโอ้โหต้องย้อนเวลาไปอีกไกลเลยเนี่ย
อ่าสรุปสรุปเล็กน้อยอ่า
ก็ <laughs> ก็อย่างนี้พี่ว่าพ่อพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกันพ่อทำงานต่างประเทศตลอดจะทำงาน work overseas ตลอดอยู่หลายประเทศมากก็พูดภาษาอังกฤษได้แล้วพ่อก็ชอบแบบว่าเปิดเพลงฝรั่งมันก็เลยแบบฝังใจมาตั้งแต่เด็กฟังมาตั้งแต่เด็กอะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงฝรั่งมันมันอยู่รอบตัวเราอะโตมาก็เลยโตมาด้วยเพลงฝรั่งก็เลยเริ่มฟัง Britney Spears เอ็ม ทู เอ็ม ถ้าเกิดแบบว่าแฟนคลับยุคนั้นก็น่าจะรู้จักนั่นแหละค่ะก็เริ่มจากฟังเพลงก่อน Maroon ไฟว์เนี่ยคนรู้จัก ก็คือไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
คำคำตอบก็คือ อ่าไม่รู้ชอบหรือเปล่า
แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าเพลงฝรั่งอ่ะมันดูน่าหลงใหลอ่ะถึงขั้นแบบว่าเปิดอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ก็เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็นั่งจดเนื้อใส่กระดาษอะค่ะแล้วก็นั่งนั่งฟังแล้วก็ออกเสียงตามอ่ะแล้วก็ฝึกแบบก็ไม่รู้นะว่านี่คือการฝึกแต่มัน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 มีมันเหมือนมัน passion มันทำให้เราต้องทำแบบนั้นอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ
คือมันมีความรู้สึกว่าเออฉันก็อยากพูดได้ใช่ไหมก็เลยทำ
ใช่ใช่ฉันฉันอยากเข้าใจภาษาเนี้ยฉันอยากร้องเพลงแล้วมันเป๊ะอะตอนแรกไม่ได้นึกถึงเรื่องพูดเลยแค่อยากร้องเพลงให้มันเป๊ะอันนี้คือตอนสมัยป
เออ
ห้าเลยอะเด็กๆเอ้ยเหมือนพี่โอ๊ตเลยอะ
เออ
เด็กๆเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นค่ะแล้วพอโตมาเข้ามหาลัยใช่ป่ะก็มันก็ต้องโดนบังคับให้เรียนอะก็รู้สึกว่าเรียนได้แต่ไม่ได้เก่งเรียนได้แต่ไม่ได้เก่งยังไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญอะแต่แต่นุ่นเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าถ้าเกิดต้องการจะเก่งอะไรอะแล้วจะจะให้เวลากับมันแล้วมันก็จะแล้วมันก็จะเก่งเองได้โดยที่แต่มันต้องอยู่ที่ตัวเราก่อนว่าเราอยากจะเราสนใจมันจริงหรือเปล่าอยากจะเก่งเรื่องนั้นจริงหรือเปล่าตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษจนกระทั่งเรียนจบมหาลัยเรียนจบมหาลัยเริ่มทำงานบริษัทสิงคโปร์ทุกคนพูดภาษาอังกฤษหมดเลยก็เลยแบบเอาแล้วไงภาษาอังกฤษฉันก็
เออ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นคนโชคดีที่เจอสภาพแวดล้อม
เจอสภาพแวดล้อมบังคับตลอดเลยค่ะก็เลยก็เลยเริ่มจากการโอเคเริ่มสนใจแล้วเริ่ม
เออ
take course เริ่มแบบไปไปเรียนง่ายๆ
จริงจัง
เอ ยู เอ ทุกคนรู้จักหรือเปล่า เอ ยู เอ น่าจะรู้จักเนาะมีทุกสาทุก
เอยูเอที่ไหนเราเรียนที่ไหนพี่โอ๊ตอะเรียนตั้งแต่
จังหวัด นุ่นเรียน
เอยูพจน์เรียนที่ลาดดัดไอ้ลาดดำริตั้งแต่มันยังไม่มีสาขาเลยอะ
จริงเหรอ
เจ๊ง
อ๋ออ๋ออ๋อตอนนี้มันมีทั่วประเทศแล้วนุ่นก็เรียน
ใช่อันนี้เด็กเอ
เรียนแถวบ้าน
ยูเอแบบ original เลยนะ
จริงว่าเรียนจบคอร์สอะไรพี่ว่า
มัน พี่เรียนจบคอร์ส writing
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่า
อืมอืม
writing เนี่ยทางผอฝรั่งเขามาคุยส่วนตัวเขาบอกว่า you ไม่ผ่านนะ you ต้องเรียนซ้ำบอกอ่าถ้าเรียนซ้ำแล้ว you ให้ I เรียนฟรีไหมล่ะถ้าเรียนฟรี I โอเคถ้าเสียตังค์ I ไม่โอเคเพราะว่า
อ่าฮะแล้วได้เรียนฟรีไหม
อ่าไม่ได้เรียนฟรีเขาบอก you ต้องเสียตังค์พี่บอกว่างั้นไม่เป็นไร I โอเคเพราะว่า
<chuckles> ไม่
I ได้ความรู้ I ไม่ได้มาเรียนเพื่อจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านเขาก็บอก
อืม อืมอืม อืมจริงจริง
up to you แล้วเขาก็ให้หนังสือให้อะไรพี่มาเต็มเลยนะเอ
<chuckles>
อ
เออนุ่นก็เรียนนั่นแหละ เอ ยู เอ เรียนที่ระยองค่ะ
อ่า
ก็เหมือนเลิกงานอย่างเงี้ยเลิกงานก็เรียนอาทิตย์ละสองครั้งก็ต้องขับรถแบบโอ้โหรถติดครึ่งชั่วโมงก็ต้องขับรถไปเรียนอ่ะคือพยายามมากเลยอ่ะแล้วก็แบบก็รู้สึกว่าการเรียนในคอร์สเนี่ยนะมันมันไม่ได้ทำให้เราแบบว่ามันไม่ได้ช่วยเรามากเท่าตัวเราช่วยตัวเราเองอ่ะเราเอาเวลาส่วนตัวมานั่งสนใจฟังฝึกด้วยตัวเองมันได้ประโยชน์กว่าเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงในคลาสแล้วก็เสียเวลาขับรถไปกลับอีกเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคคลาสก็
อืม ใช่
take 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 คลาสเหมือนกันแต่ก็ระหว่างนั้นก็คือฝึกด้วยตัวเองจริงจังอยู่บ้านตื่นขึ้นมาก็เปิดเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดฉันภาษาอังกฤษไม่ดีเนี่ยการทำงานมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า
อืม ใช่
หัวหน้าบอสใหญ่เป็นสิงคโปร์หมดเลยทุกคนแล้วก็มาจากอินเดีย
อืม เนี่ยนะคะทุกคนเพื่อขอขัดตัดตรงนี้เลยเพราะว่าได้คำตอบแล้วคือนุ่นเนี่ยเออนุ่มเนี่ยเขามีคือมันมีเหตุที่มันทำให้ซึมซับไง
อืม
มันก็เลยเขาตอบไม่ได้หรอกว่าเขาชอบไม่ชอบรู้แต่ว่าฉันอยากร้องเพลงแล้วก็พอได้ทำงาน
อืม อืม จะต้องเก่งอืมอืม
ได้ทำงานมันก็เหมือนกับเป็นเป็นสถานการณ์ที่มันบังคับไปเลยในตัว ก็เลยก็เลยแบบจริงจังขึ้นมา
ใช่ใช่บังคับ
ส่วนในเรื่องของการเรียนอ่ะนุ่นก็นุ่มก็พูดเหมือนกับที่โบ๊ทบอก
ใช่
คือไม่ว่าคนสอนจะเก่งแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าคนเรียนคนที่มีความอยากจะพูดได้
อืม
ไม่ว่าคุณจะเกลียดมันแล้วคุณจะต้องทำเพราะความจำเป็นใด ๆ ก็ตาม แต่คุณไม่ลงมือทำด้วยตัวเองอ่ะ
ค่ะ
คนสอนเก่งแค่ไหนก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้
มันเข็นไม่ขึ้นมันเข็นไม่ไม่ขึ้นจริงๆอืม
เอ่ออย่างตอนตอนพี่โอ๊ตเรียนเนี่ยนะ เจอครูครู เอ เอ เขาก็จะมีแตกต่างกันใช่ป่ะ แต่ละเลเวลก็จะเปลี่ยนครูไป
อืม
ก็มีจะมี
อืมอืม
เลเวลหนึ่งเนี่ย เขาจะสอนแบบให้ดูในหนังสือเป๊ะ ตอบในหนังสือเป๊ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขามาถามพี่โอ๊ตในโพสต์บอกเลยว่า I can't answer you. I can't remember anything in the book. I hate that way.
อ่าฮะอ่าฮะ
But if you ask me my opinion, I can tell you my opinion.
อือฮึ
แล้วเขาไม่เคยมาถามพี่อีกเลย
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
แต่พอเรียนกับครูคนอื่น
<chuckles>
เรียนกับครูคนอื่น
อืม
สนทนานี่ได้หมด แต่ถ้าบอกว่าอ่ะ
อืม
you อ่านนะ แล้ว you ตอบคำถามในหนังสือนะ บอก I'm sorry, I can't I can't answer that
อืมอืม
เพราะพี่ไม่ชอบเรียนแบบจำ เอาละเดี๋ยวมันจะใกล้หมดเวลาน้องนุ่มแล้ว อยากให้นุ่มเนี่ยให้กำลังใจทุกคนว่ายังไงที่แบบถ้าถ้าจะต้องมีความจำเป็นหรือชอบหรือยังไงก็ตามอ่ะ แล้วมันเกิดแบบเออมันยากมันเริ่มจะท้อแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็
อืม
ตัวเองคิดว่าตัวเองมีช่องทางไหนที่ถ้าใครสนใจอยากจะไปฝึก grammar กับนุ่มอย่างเงี้ย ที่ไหนได้บ้างแล้วมีคิดว่าจะเปิด
<chuckles>
YouTube ของตัวเองไหมอ่ะ พูดไปเลยค่ะ
โอเคโอเคตอบภาษาอังกฤษได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เอาภาษาอะไรก็ได้
<chuckles>
ไม่ว่ากันแต่พี่โอไม่แปลให้นะ ทุกคนหัดฟังเอาเองนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเวลาพูดสวิชมาภาษาไทยอ่ะแล้วมันจะหลุดศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมากอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบรำคาญตัวเองที่พูดทับศัพท์นึกออกว่าภาษาอังกฤษเลยแล้วกันนะก็โอเค
อ่า
if you are learning English, I I'm actually running a page. It's on Facebook page. พี่โอ๊ต knows my page. It's called English Crack On, which you can just check it out. Search English Cracked, C R A C K, and on English Crack On. And also I have a group. It's a private group that you can come and ask me. I will be in close contact with you. I will answer every question that you have on my group. And yeah, it's very, very useful. Not only me, a lot of people in my group, they are very helpful, including P O. P O is also in my group. And what is the question, P O?
อ่าให้กำลังใจ
<chuckles> ให้กำลังใจ โอเค And If you feel that English is difficult, if you are struggling and you think that you have nowhere to go, just look back at yourself and think about um, what you want to achieve. Why are you learning English? Just ask yourself, keep asking. The way you ask yourself, the way you will be aware of yourself, and you will just, you're not gonna forget your goal. You're just gonna go straight to your goal. Just, yeah, look at yourself and talk to yourself a lot and try to um, drive it through the goals. And yeah, if I can do it, like I said, everyone can achieve, because English is just, just a skill to me. It's like swimming skill, driving skill. Every skill requires time and effort. So if you think that you want to achieve English, why not putting enough time? It's just impossible. Yeah.
ใช
So
่
very easy tip, just put time and effort, sit down and put your time on English, and one day you will achieve it for sure, hundred percent.
โอเค โอเค ก็คือสรุปโดยรวม อันแรกคือน้องเขามีกลุ่ม เดี๋ยวโพจะใส่ชื่อกลุ่มใน
Uh-huh.
Facebook ไว้ให้นะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพูดให้ได้
<laughs>
อยากจะทำให้ได้ แล้วรู้สึกท้อให้ถามตัวเองก่อนว่าฉันทำเพื่ออะไร
Uh-huh.
คือ
อ่าฮะทำเพื่ออะไร
สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ย โอ๊ตมองว่าถ้าคุณทำแล้วคุณให้ข้ออ้างตัวเองหลาย ๆ อย่างว่า เออ ก็ฉันอยากจะพูดในงานได้
อืม
แต่มันยากเหลือเกิน ฉันไม่เอาแล้ว
อืม
แต่ฉันก็อยากจะพูดได้ ฉันจะได้ปรับเงินเดือน แล้วฉันก็ไม่เอาแล้ว อันเนี้ย คือให้คุณถามตัวเองว่าตกลงแล้วเนี่ย
อืม
คุณอยากทำเพื่ออะไร
อืม
แล้วคุณจะไปให้มันถึงจุดหมายไหมล่ะ ถ้าคุณจะไป คุณต้องปรับทัศนคติตัวเองให้ได้ว่า
อืม
เออ ก็ฉันทำเพื่อจะเอาเงินเดือน ปรับเงินเดือน ก็มุ่งไปเออมันก็ต้องทำ
อืม มุ่งไป มุ่งไปต้องต้องหาเป้าหมาย
อ่าแต่ถ้า แต่ถ้ามันไม่ได้จริง
อืม
ๆ แล้ว เออ ไม่เอาแล้วเงินเดือนเงินเดือน อันนั้นก็แล้วแต่คุณไง ตัวใครตัวมัน
อืมใช่
แล้วที่น้องเขาพูดอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นทักษะนะทุกคน มันไม่ใช่
มันเป็นแค่ทักษะอืม
มันไม่ใช่อะไรที่จะมาทำให้เราจะต้องแบบ เออ ฉันจะต้องทำ ฉันจะต้องมี เพราะคนอื่นเขามีหรือใด ๆ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมนะทุกคน คือมันเป็นทักษะคุณต้องสร้างขึ้นมา
อะฮะๆใช่ๆ
มันไม่ใช่มันมีอยู่แล้ว
ไม่ใช่เดินไปซื้อแล้วได้เลยคือ
อ่ามันไม่ ไม่ใช่ว่าเออ
คือครูไทยอะ
ฉันอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมแบบคนนั้นแล้วฉันไปเสียเงินซื้อแล้วมันได้กลับมาเลยไม่
อืม เสียเงินซื้อแล้วได้เลยไม่ไม่ใช่นะอืม
อันนี้เสียเงิน เสียเงินก็มีนะ แพงๆก็มีถูกๆของเออ
แต่ไม่ได้นะ
ถูกๆพี่ว่าเนี่ยถูกมากเลยนะ <laughs> แต่มันไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย
อะฮะ <chuckles> แต่มันไม่ได้
อ่า มันลงทุนคุณลงทุนเงินแล้วคุณก็ต้องลงทุนเวลาด้วย
ใช่ๆ
หรือหลายๆคน
ใช
อย่างเนี้ยเราเข้ากลุ่มเราไม่ต้องลงทุนเงิน
่ๆขอพูดเพิ่มหนึ่ง
เออ
นิดหนึ่ง ลงทุนคนส่วนใหญ่จะคิดว่า โอเค ฉันจ่ายตังค์ไปแล้ว ฉันต้องได้แน่นอน อย่างคนไทยที่แบบ อะ คอร์สต่าง ๆ ออนไลน์สมัยนี้เยอะมากใช่ไหมพี่โอ๊ต แล้วคนก็คิดว่า โอเค ฉันจ่ายเงิน รับรองฉันต้องเก่ง โดยที่เวลาส่วนตัวหลังจากเลิกเรียนเนี้ย ก็ไม่ได้ให้เวลากับมัน ก็ไปทำอย่างอื่น ไปนั่งดูไทย ไปนั่งดู Korean series แทน ไม่ให้เวลากับภาษาอังกฤษจริง ๆ อะ แล้วที่เสียเงินไปมัน มันเปล่าประโยชน์เลย
ใช่
แทบ อืมแทบจะไม่มีประโยชน์เลย
เพราะฉะนั้นทุกคนมาเสียเงินให้พี่โอ๊ตนะ
อืม <chuckles>
ขายของเลย แต่พอมาเสียเงินแล้วเนี่ย คุณไม่ทำอีกเขาก็ไม่คืนเงินให้คุณนะ
อะฮะ
<laughs> งั้นก็วันนี้นะ ทุกคนก็ได้รู้จักกับนุ่มนิดหน่อย แล้วก็ฟังเขาเล่าเรื่อง ที่ที่บดชวนเขามาคือว่าอยากให้เขาเล่าเรื่องว่า ไอ้ที่มันไปอยู่สองประเทศเนี่ย แล้วมันต่างแตกต่างกันเลย
นุ่มเล่ารู้เรื่องไหมเนี่ย <chuckles>
มันเป็นยังไง เออ
อืออือ
ก็ได้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ส่วน
สั้นจังเลยอ่ะพี่โอ๊ตต้องถามยาวกว่านี้นะ
ส่วน
<chuckles> ล้อเล่น
<laughs> ต้องถามยาวกว่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าต้องต้องขอเวลาสักสองชั่วโมง <laughs> ก็ขอบคุณมากแล้วก็เออคิดว่าจะเปิด
โอ้โห
YouTube ไหม
อ๋อ YouTube ใช่ไหมคะ ก็ตั้งใจจะทำอยู่ แต่เป็นแบบเชิงท่องเที่ยวเรียนภาษา คือก็คือเป็นเชิงเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ
อ่า
แต่ว่าจะจะเป็นการออกเที่ยวใน ยู เค ในช่วงหลังจากล็อกดาวน์หลังจาก
อ่า
situation มันโอเคแล้วก็ก็น่าจะจะเริ่มเที่ยว
รอดูรอดูเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าถ้าได้เปิดแล้วก็พวกเราก็คงจะได้เห็นกันเนาะ
ฝากพี่โอ๊ตประชาสัมพันธ์ด้วยนะ <chuckles>
<laughs> ช่องพี่โอก็ค่อยๆโต ค่อยๆกระดึบกระดึบโอเคเอาละค่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปฝึกภาษารู้เรื่อง
อืม
grammar มากมาย เยอะแยะกว่าที่พี่โอ๊ตแนะนำก็เข้าไปที่กลุ่มของนุ่มนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็
ใช่
หวังว่าทุกคนที่ตั้งใจจะฝึกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาทักษะอะไรจะเอาพูดจะเอาฟังจะเอาเขียนหรือจะเอา grammar ถ้าคุณตั้งใจแล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองนะพูดขอให้ทุกคนก็ได้อย่างที่คุณตั้งใจแล้วกันเนาะเราก็ยังฝึกต่อไป
อืม ใช่
ใครไม่ฝึกเรายังฝึกต่อไปเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่มีวันหยุดฝึกอะพี่โอ๊ตภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรที่เราต้องฝึกตลอดชีวิตแหละเนาะมันมันไม่ใช่ภาษาแรกอะอืมเราเรียนรู้ไม่สิ้นสุด
ใช่ คือพูดพูดเมื่อไหร่ก็ผิดเมื่อนั้นน่ะแต่แต่แคร์ไหมฉันไม่แคร์ค่ะ <laughs> อืม
อืม ใช่อย่าไปคิดมากอื ม ผิดก็ถือว่าเป็นครูใช่
ใช่ โอเค งั้นวันนี้ก็ thank you for my guest and I hope everybody enjoy this video and you learn something and get
<chuckles> You're very welcome. Nice talking to you.
the tips.
อ่าฮะ
Okay, bye. สวัสดีค่ะ
Bye.